ใจเลยคุณสนโฟกัสที่ตัวเองนะคะเก้าถ้วยนะคะ Page of Cup นะคะแล้วก็ Queen of Cup จริงๆคุณเป็นคนจิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่ พร้อมที่จะมอบความรักให้คนอื่นหรือว่าคนใหม่ได้ตลอดเวลาเลยนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่น่ารักอะคือแบบคุณเป็นคนที่ ธรรมดาแบบเป็นคนง่ายๆเป็นคนที่แบบว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบ ที่ง่ายแบบนั้นนะความหมายถึงว่าง่ายแบบถึงว่าคุณสามารถ คือ คุณสาเขาเรียกว่าอะไรคุณสามารถพร้อมที่จะให้ความรักแล้วก็เป็นคนที่น่ารักใครเห็นใครก็รักคุณอ่ะใครก็ชอบเพราะคุณอาจจะเป็นคนใจดีโดยพื้นฐานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เดินออกไปจากชีวิตคุณนี่หรือบล็อกคุณเนี่ยคุณไม่รู้สึกว่าคุณสูญเสียอะไรนะตอนแรกมันอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยเฟลบ้างนะคะรู้สึกแบบเออไม่พอใจไม่อะไรบ้างแต่ว่า แต่ว่าคือตอนเนี้ยเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยคุณเช็คละนะพลังงานนั้นนี้น่าอาจจะสักพักละนะคะคุณรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรฉันอยู่ได้เก้าถ้วยนะคะ นะคะเมื่อก่อนอาจจะมีการหึงหวงกันเกิดขึ้นนั่นแหละนะคะแต่พอรู้ความจริงแล้วว่าเขาไม่ได้ให้ในสิ่งที่ เขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณแล้วเขาก็ปกปิดนะคะ ไอ้ความจริงบางอย่างไว้เนี่ยคุณก็สามารถเดินออกมาอย่างชิลๆตอนนี้คุณทำใจได้แล้วนะคะในในหน้าไพ่คุณทำใจได้มากเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกสนอกสนใจคนคนนี้อีกแล้วนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำพฤติกรรมหรือว่าโพสต์อะไรก็แล้วแต่คุณไม่ได้สนใจไม่ได้เข้าไปส่องไม่ได้เข้าไปอะไรในชีวิตเขาอีกแล้ว ไม่หึงไม่หวงนะคะไม่รู้สึกอะไร นะเห็นไหมคุณอาจจะมีเซนส์ด้วยซ้ำนะคะมีจิตสัมผัสเดี๋ยว High Priestess ขึ้นมาอาจจะเป็นหมอดูเหมือนหมอนะคะ แล้วก็ Four of Wands นะคุณรู้สึกว่าคุณก็กลับไปอยู่กับครอบครัวคุณมีความสุขกับครอบครัวคุณนะคะลูกหรือว่า พ่อแม่พี่น้องนะคะครอบครัวของคุณดีกว่าคุณไปหาความมั่นคงจากตรงนั้นดีกว่า คุณบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีแฟนไม่เป็นไรฉันอยู่ได้นะคะประมาณนี้เอ๊ะมันไม่มีไพ่ที่ตรงกับ topic เห็นไหม The Death ขึ้นใต้สำรับคือมันจบจริงๆนะคะความสัมพันธ์นี้นะไม่มีทางที่จะ หวนมาเจอกันได้อีกนะคะเหมือนคุณอาจจะไป ไม่แน่ใจนะว่ากองนี้ไป สวดมนต์ขอพรหรือเปล่าว่า ถ้าคนไม่ดีคนไม่ใช่คนไม่จริงใจให้ออกไปจากชีวิตคุณ ก็เป็นไปได้นะอาจจะไปอธิษฐานจิตนะคะมาแล้วของแบบนี้นะคะถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่คือถ้าไปอธิษฐานจิตแล้วคุณ เอ่อมีบุญกุศลมากพอเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยดลบันดาลนะคะให้คนที่ไม่ดีหรือคนที่มาหลอกลวงหรือพูดความจริงไม่หมดนะคะหรือโกหกปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยเขาจะออกไปทันทีนะคะ ไม่เกินไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อะนะคะเรื่องราวพวกนี้จะเปิดเผย นะคะอืมนะ ชัดเจนถึงจะไม่ตรงกับ topic แต่ก็เป็นเรื่องเล่าที่มันรู้สึกว่า โอเคอยู่นะ ไม่รู้เพราะว่าของใครนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อันไหนที่ไม่ใช่ของเราแล้วก็แค่ถอยออกมา แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ ไพ่ The Fool คือไพ่เริ่มต้นนะคะ ไม่ต้องซีเรียส เริ่มต้นนะคะ สดใสกว่าเดิมแน่นอน อ่ะ คราวนี้มาดูว่า Oracle อยากจะบอกอะไรคุณ Mystical Wisdom นะ หรือว่าจะใช้ Alice ดี Alice ไม่ค่อยถนัดเลย อืม มาดูซิว่าเขาให้คุณแนะนำคุณทำอะไรบ้าง เห็นไหม Angel of Miracle เห็นไหมนางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณแล้วก็ไปกับคุณด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คนที่เลือก Energy นี้น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง Seek Clarity เห็นไหม อืม นะคะ อันนี้หมายความว่าไง แป๊บหนึ่งนะ ขี้เกียจเปิดสมุดนะคะ แปลว่าอะไร